สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะพากันมาเที่ยวที่บางเสร่นะคะ เที่ยวบ้านจูนนอนบ้านปู่ค่ะ สถานที่นี้แนะนำเลยนะคะ ติดชายทะเลบางเสร่ค่ะ อาหารครบ สันทนาการครบค่ะ โดดน้ำได้นะคะ ตรงท้ายสะพานตรงนั้น แล้วก็ ตกหมึกได้ค่ะ ไม่จำกัดเวลานะคะ คุณอยากนั่งตกหมึกถึงเช้าคุณก็นั่งได้ค่ะ ที่หลับที่นอนก็สะอาดเรียบร้อยดี เจ้าของก็ดูแล เหมือนเรา มาเที่ยวบ้านเขาเลยล่ะค่ะ เป็นยังไงบ้างคะป๊าโอเคไหม
โอเค นอนหลับสบาย เล่นน้ำสนุก ตกกุ้ง ตก
ตกหมึก
ตก ตก ตกหมึก
ตกหมึกได้ปลาค่ะ
ตกหมึกได้กุ้ง
<laughs> ตกหมึกได้กุ้ง ตกกุ้งได้ปลา ตอนนี้เรากำลังจะเข้าห้องพักนะคะ ห้องพักของเราเป็นห้องพักปลาปักเป้าค่ะ เบอร์4 เดี๋ยวไปดูข้างในห้องพักกันค่ะ อันนี้คือภายในห้องพักนะคะ ห้องที่เราพักเนี่ยก็คือจะเป็นเตียงใหญ่ น่าจะเป็นลักษณะเตียงใหญ่อยู่ค่ะ6ฟุตได้ประมาณ แล้วก็จะมีที่นอนเสริม มีโซฟา แล้วก็ มี ตู้เย็น มีทีวีให้ ราคาห้องพักมีหลายราคาค่ะ รวมอาหารเช้า เรานอนกันเนี่ยห้องเนี้ยจะเป็นห้องใหญ่ มีพื้นที่ให้นอนตรงนี้เดี๋ยวเราจะมีที่นอนเสริมอีกนะคะ อีก2ที่ ห้องใหญ่ห้องกว้างค่ะ ไหนดูห้องน้ำหน่อยลูก
เยอะ
อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำเบ้อเร่อเลยค่ะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย
แต่อยากให้มีอาหารในกุฏิ
แน่มีใหญ่ ห้องน้ำใหญ่มากค่ะ อันนี้ที่เรา อยู่ห้องนี้ อันนี้ก็มีแอร์ ที่เราอยู่ห้องนี้ราคา 1,800 นะคะ ห้องใหญ่แล้วก็ 4 คนสำหรับ 4 คน รวมอาหารเช้าค่ะ รายละเอียดอื่นๆ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ตอนนี้ให้ดูบริเวณรอบๆห้องก่อน นอนได้หลายคนมากค่ะ ตู้เย็น โหเย็นมาก มีแก้ว มีน้ำดื่มให้ มีทิชชู่ให้ อันนี้ก็จะเป็นที่พักนะคะ เรียงหลายห้อง ตั้งแต่ตรงนู้นเรียงมาเลย ก็จะมีชื่อห้อง เบอร์ห้อง มีปักเป้า แล้วก็ปลาต่างๆ นี่ ปลูกต้นไม้สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดู บรรยากาศรอบๆ ที่นี่เขาจะมีจักรยานให้นะคะ จักรยานขี่ไปช้อปปิ้ง มีตลาด ของสด แล้วก็มีแบบปิ้งย่างแล้ว
ทำที่ ต้องยากไป
มีห่วงยางให้ เที่ยวบ้านจูนนอนบ้านปู่ ที่นี่เขาจะมีโต๊ะให้นะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์ล้างคว่ำจานมี ครกมีอุปกรณ์นะคะกะละมุงกะละมังอุปกรณ์ปิ้งย่าง และในนี้ก็จะมีเนี่ยเป็นเครื่องครัวจานชามหยิบเอาในนี้ได้เลย ช้อนส้อมอยู่ในนี้หมดนะคะ นี่
แต่เมนูอยู่ตรงนั้นนะคะ
นี่ เห็นไหมที่นี่ปลูกต้นไม้เยอะมากเลยอ่ะต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นี่
เราก็พูดไปแล้ว
นี่ เห็นไหมคะอันนี้เราจะจับจองแล้วตรงนี้ที่เราจะนั่งนะคะก็จะมีเบ็ดไว้ตกหมึก นี่เดี๋ยวเราจะไปซื้ออาหารปิ้งย่างก่อนเดี๋ยวมาพบเจ้าของกันอันนี้คุณจูนนะคะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำหน่อยค่ะ
เป็นวิถีชุมชนชาวประมงนะคะอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆของเราเป็นโฮมสเตย์เล็กๆค่ะมีใครสนใจก็ยินดีต้อนรับนะคะ
ค่ะเดี๋ยวจะแปะเบอร์โทรแล้วก็ที่อยู่ให้ตรงท้ายคลิปนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกัน จัดแต่งสวยมีชูชีพนะคะแล้ววันนี้ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้ว
ตอนนี้ 18 1 18:18
6 โมงกว่าๆ
6:18
ฟ้ากำลังสวยเลยนู่นน้ำขึ้นด้วย นี่ชิลมาก น้ำนิ่ง เที่ยวบ้านจูนนอนบ้านปู่ค่ะ จักรยานน่ารักค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาจักรยานนี่แหละค่ะไปซื้อปิ้งย่างมาปิ้งย่างกัน บรรยากาศดีค่ะเดินเล่นได้ชิลๆเลย เดี๋ยวพอออกไปนะคะปั่นจักรยานไปซ้ายมือก็จะไปถึงตรงจุดสาธารณะชายหาดบางเสร่ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ชี้ชวนให้ดูอะไรเอ่ย อ๋อกระบองเพชร เป็นพวก แคคตัสต่างๆเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ อันนี้จะเป็นยิมโนเห็นไหมนี่ เยอะมากเลยค่ะ นี่
เปลี่ยนคันก็ได้นะลูก
ใหญ่มาก
ไอ้คันนู้นมีเบาะ อันไหนครับ คันสีชมพูอ่ะ มีเบาะ
นี่ เดี๋ยวอันนี้เราชื่นชมแคคตัสเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปช้อปปิ้งอาหารทะเลค่ะ แล้วเราจะมากินมื้อเย็นกัน ตามมาดูนะคะ
นี่เอามาอย่างกี่กิโลเนี่ย
เนี่ยอันนี้โลนึง แล้วก็มีกุ้งเป็นๆปู หอย
ล้างยัง
เรียบร้อยแล้ว อันนี้พ่อครัวเรานะคะ พ่อครัวเรากำลังจะทำความสะอาด เราซื้อปลาหมึก กุ้ง แล้วก็หอย แล้วก็มีปูอยู่ข้างล่าง เป็นๆ
หนีบมือเลย
หนีบมือ นู่นค่ะที่นั่งของเราอยู่ตรงนู้น ทะมัดทะแมงไหมพ่อครัวเรา นี่ค่ะ มีเตาให้ แล้วก็มีอุปกรณ์ในการจุด มีแอลกอฮอล์ มีถ่าน เนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้คุณผู้ชายจุด เดี๋ยวมาดูกันค่ะ อันนี้ประธานกำลังเปิดพิธีนะคะ เปิดพิธีจุดเตา บรรยากาศดีดี ปิ้งย่างมีถ่านมีเตาให้นะคะ อุปกรณ์มีให้หมดเลยค่ะ เราไม่ต้องพกมานะคะ ของสด พวกนี้เราก็ไปซื้อตรงใกล้ๆตรงนี้ค่ะ ที่นี่เขามีจักรยานให้ เราก็ปั่นไปซื้อของสดมา ที่นี่ของสดแถมน้ำจิ้มค่ะ แทบไม่ต้องทำอะไร นี่ แล้วก็มีอีกถุงหนึ่งวางอยู่ตรงนั้น มีมีด มีไม้เสียบ มีเขียง มีจานช้อนส้อม มีให้หมดเลยค่ะ กระติก ตะกร้ากะละมัง พร้อมมากค่ะ
เอาว่า คือมันจะเป็นสียางใช่ไหมถ้าเขาพูดอยากได้
ตัวเริ่มเลยอันนี้ตัวนี้เอาไหม จิ้มจิ้มไหม
ตัวนี้ของจริงๆแกะติดให้ออกเอ้ย
ของก่อนแม่ เด็ด
อารมณ์เหมือนอยู่บ้านค่ะ เหมือนมาบ้านเพื่อน ไม่ไกลจากกรุงเทพค่ะ อยู่บางเสร่ ปลาหมึกได้ละ
เอาอันนี้จิ้มเอาเลยเนี่ยตัวนี้จิ้ม
ตกหมึกค่ะ ตกได้ไหมไม่รู้ รู้แต่ได้ตก เหมือนเดิมค่ะ ที่นี่เขามีเบ็ดให้ บรรยากาศตอนเช้าค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา 7 โมงแล้ว ชายทะเลเช้านี้สดใสมากค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ อาหารเช้ามีอะไรค่ะ มื้อเช้าค่ะ มื้อเช้าจะเป็นข้าวต้มปาท่องโก๋แล้วก็เครื่องดื่ม กาแฟ โอวัลติน ข้าวต้มประมาณนี้ ไม่อั้นนะคะ เติมได้ กินกับนี่เลยบรรยากาศตรงนี้ก็ได้ แล้วเดี๋ยวทานมื้อเช้าเสร็จ น้ำขึ้นมากกว่านี้ โดดน้ำได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาโดดน้ำกัน ขอตัวไปทานอาหารกันค่ะ 1 2 3 เป็นไง โอเคไหม น้ำเย็นไหม
เย็นมาก
น้องน้องหงายไปสิลูกแบบพี่อ่ะ เออ โอเค
ผลักน้องลงน้ำไปเลยเนี่ยฮะ
หนึ่ง สอง สาม
หัวเข่า
งอเข่าด้วยนะ งอเข่าอะไรวะ พอได้แล้วลูก เลือดสาดกันแล้วพอแล้ว
เจ็บเลยแม่
หนึ่ง สอง สาม ท่าโดดหรือท่าล่วงวะนะ
โดนลาดแล้วก็
สามเฮ้ย
อ้าวลอยไปแล้ว
สาว
แต่กำ
เอ้า
เอ้า
มุดหัวค้อมหัวไม่ได้หรอ
ก็เพิ่มเขาจะนอนแผ่อะเหมือนอาบแดดซาวน่า
อ๋อเอา
ถ้ามีพี่เตยเนี่ยพี่เตยจะไปเกาะอีกฝั่ง
มีความมุ้งมิ้ง ต้นไม้เยอะนะคะที่นี่ คนชอบต้นไม้นี่ปลื้มเลยค่ะ มุมเครื่องดื่มนะคะปาท่องโก๋หมดไปแล้วค่ะ กาแฟอยู่ในนั้น เอ้ยแก้วกาแฟอะค่ะ อันนี้ข้าวต้มนะคะ มันจะเดือดไป นี่ค่ะข้าวต้ม เช็คอินประมาณเที่ยงนะคะ ก่อนเที่ยง เอ้ย ไม่ใช่ เช็คอินประมาณบ่ายสอง เช็คเอาท์ประมาณเที่ยง กำลังจะกลับแล้วค่ะ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ กลางค่ำกลางคืนมีรั้วรอบขอบชิดค่ะ ปิดประตู นู่นค่ะ จอดรถกันตรงนู้น เนี่ยค่ะ โฮมสเตย์บ้านปู่ ในนี้นะคะ แล้วเราก็จอดรถกันตรงนี้ค่ะ สะดวกค่ะ จอดรถได้เป็น10อยู่